อ่าสวัสดีครับ วันนี้น้องชีตาห์มาทำอะไรครับ
มารีวิวในเสาวัว สิงโต ควาย ช้าง ม้ายูนิคอร์น
อืม unicorn อ่ะ มาเปิดให้ดูซิ อ่ามีตัวอะไรบ้างอ่ะเอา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 ช้างน้อยอ่ะ อันนี้อะไรครับ เรียกว่าม้าอะไร อ่าไหนลองวิ่งวิ่งเอาวิ่งโชว์ซิ เออ วิ่งช้าๆหน่อยนะครับ
มันวิ่งเร็วมาก
ไหนช้างเหรอ โอ้
มันวิ่งเร็วสุด
โอ้มาแล้ว ไหนไหนโอ้ สิงโตก็มาสีส้ม โอ้ วัวก็มา ดูสิ โอ้โห วิ่งกันยั่วเยี้ยเลย โอ้ ดูสิ โอ้โห มันน่ารักอย่างเงี้ย dinosaur อ้าว ดูเจ้าควายวิ่งไปนู่นแล้วไปตามจับเจ้าควายก่อนดีกว่า อ่ากลับมาหาเพื่อนเลยนะเจ้าควายดื้อ เอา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 ไปหาเจ้าวัว เจ้าวัวไม่ดื้อสิ ไปกลับไปทางโน้นกัน เอามีไอตัวใหม่อีกแล้วไหน ไหนไหนวิ่งโชว์สิ อ๋ออย่าอย่าลากอย่าลากลูก เดี๋ยวขาหักนะ อืม
เฮ้ยควายติด
เฮ้ยควายลงไปกินหญ้าแล้ว อืม โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย